4 ขั้นตอนนายหน้าอสังหาที่คุณต้องรู้ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Nart จะมาแชร์ 4 ขั้นตอนสำคัญของนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ ที่จะทำให้คุณเข้าใจวงการนี้มากขึ้น และถ้าคุณกำลังสนใจอสังหา หรืออยากเป็นนายหน้าเก่งๆ ต้องดูคลิปนี้ให้จบนะคะ ข้อที่ 1 การคัดเลือกอสังหา สิ่งแรกเลยคือนายหน้าต้องรู้จักพื้นที่ และตลาดของตัวเองให้ชัดเจน ต้องเลือกประเภทอสังหาที่ขายง่าย ราคาที่เหมาะสม เริ่มต้นด้วยการหาข้อมูลทางออนไลน์ และลงพื้นที่จริงสำรวจด้วยตัวเอง เพื่อให้รู้ลึกและจับจุดได้ถูกต้อง ข้อที่ 2 การเจรจาต่อรอง นี่คือทักษะที่นายหน้าจะต้องมีความเชี่ยวชาญเป็นอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการเจรจากับเจ้าของบ้าน เพื่อกำหนดราคาที่เหมาะสม หรือเจรจาต่อรองกับผู้ซื้อ เพื่อให้ทุกฝ่ายพอใจ การเจรจาคือหัวใจสำคัญ ที่ทำให้อสังหาเคลื่อนไหวได้รวดเร็วและราบรื่น ข้อที่ 3 การบริการ นายหน้าไม่ได้แค่ขายบ้าน หรือขายอสังหาริมทรัพย์ แต่ต้องเป็นผู้ช่วยแก้ปัญหาให้ลูกค้า ให้คำปรึกษาตั้งแต่ต้นจนจบ ประสานงานด้านเอกสาร ติดต่อหน่วยงานต่างๆ ทำให้กระบวนการซื้อขายเป็นเรื่องง่าย และสบายใจสำหรับทุกฝ่าย ข้อที่ 4 การปิดการขาย เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยและทั้งสองฝ่ายตกลงกันได้ นายหน้าก็จะช่วยปิดการขาย พร้อมรับค่าตอบแทนหรือค่านายหน้า ซึ่งก็คือผลตอบแทนจากความตั้งใจและความทุ่มเทของเรานั่นเองค่ะ ถ้าคุณอยากรู้เทคนิคดีๆ แบบนี้อีก อย่าลืมตามช่อง Phuket Property by Nart ไว้นะคะ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกก้าวของชีวิตค่ะ ขอบคุณค่ะ